บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันนะคะกับรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารค่ะมาก็หายไปสักหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์มากมายค่ะที่ผ่านมาเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปสั้นๆให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างไปทำอะไรมาบ้างนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะคะก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นนะคะตอนนั้นเองเนี่ยดิฉันเองเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตนะคะก็ไปดูไปลงพื้นที่พอดีแล้วก็จะไปสารงานต่อเรื่องคมนาคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปถึงเนี่ยก็จำได้เลยว่านั่งประชุมอยู่นะคะ ขวามือเป็นท่านอนุทินนะคะซ้ายมือเป็นท่านสรวงศ์นะคะรัฐมนตรีท่องเที่ยว ก็จู่ๆเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วเขาก็พูดว่าท่านนายกครับแผ่นดินไหวหันไปมองว่าอะไรนะคะเขาก็เอามือถือให้ดูว่าเป็นภาพคอนโดที่เป็นน้ำกระชอกออกมาคิดว่าภาพนี้ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้ว โอ้โห นิ่งไปแป๊บนึงค่ะแล้วก็ให้น้องในทีมเช็คอยู่ว่าเป็นยังไงเพราะตอนนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดแผ่นดินไหวสักประมาณ สองถึงสาม นาทีแรกเลย แล้วพอรู้ตัวปุ๊บอีกแค่นาทีเดียวถัดมาก็บอกห้องประชุมว่าขออนุญาตนะคะก็ผู้ว่ากำลังรายงานอยู่เราก็คิดสักประมาณห้าวิว่าต้องเสียมารยาทแล้วล่ะจุดนี้ก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะพอดีมีแผ่นดินไหว
ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ดำเนินการได้ครับ
ขอโทษแบบขอโทษมากๆพอดีตอนนี้กรุงเทพแผ่นดินไหว แล้วมีเรื่องของตึกถล่มด้วยขออยู่ขอต้องประชุมซูมกรุงเทพนิดนึงขอโทษขอโทษทีนะพอดีมันด่วนนิดนึงไม่ตั้งใจขออนุญาตในห้องประชุมแน่นอนค่ะตกใจหมดเพราะว่าไม่ทราบว่าแผ่นดินไหวอะไรที่ไหนประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าขออนุญาตปิดประชุมค่ะก็ปิดประชุมแล้วก็ไปเปิดประชุมอีกห้องหนึ่งติดต่อกับผบสสมีมีผู้ว่ากทมนะคะก็คือ เข้าสู่หมด แล้วก็คุยกันตรงนั้นเลยแล้วก็มีท่านรองอนุทินอยู่แล้วมหาดไทยนะคะก็ได้มีการประกาศในภาวะฉุกเฉินของจังหวัดกรุงเทพนะคะเราก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยยังไม่เคยได้รับมือกับเรื่องแผ่นดินไหวแบบที่จริงจังและและชัดเจนเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้องมีการให้ความรู้ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนตัวดิฉันเองก็ตามข่าวก็เห็นข่าวว่าโอ้โหมีคนออกมารอนอกตึกอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ได้ติดต่อกับทางผู้ว่าทางปลัดของกทมตลอดแล้วก็ได้มีการ ทราบถึงปัญหาว่ามีรถติดตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็มีจัดในเรื่องของกองทัพให้ไปรับพี่น้องประชาชนออกจากพื้นที่ประสานงานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างพอมีเรื่องของตึกถล่มเราก็ดูแล้วว่าและมีตรงไหนอีกไหมเพราะนาทีนั้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าจะถล่ม กี่ตึกมากน้อยแค่ไหนส่วนกทมเนี่ยก็จะดูหน้างานเป็นส่วนใหญ่กทมคือส่วนหน้า ขึ้นตรงกับมหาดไทยนะคะตัวดิฉันเองก็ติดต่อกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้สั่งการลงไปว่าต้องทำอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างวันต่อมาทุกท่านก็คงได้เห็นอยู่แล้วว่าที่มีการคุยกับ ทุกท่านว่าทำ เอส เอ็ม เอส ไม่ออกนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องปรับอีกเยอะ อย่างเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่ออกเนี่ยตอนแรกเนี่ยสามารถส่งได้แค่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน หมายเลขนะคะแล้วเวลาต่อมาต้องใช้เวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงถึงจะได้ครบแสนโอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องปรับปรุงอย่างมากค่ะแล้วก็ได้มาประสานงานกันที่เรียกมาคุยเนี่ยเพราะว่าต้องการจะทราบเพราะว่าถ้าเราคุยทีละหน่วยงานเนี่ยเราจะเริ่มไม่เข้าใจ flow งานแล้วว่าอ้าวแล้ว flow เนี้ยไปทางไหน เอาไปซ้ายไปขวาแต่อันนี้พอนั่งด้วยกันหมดจะทราบแล้วว่าอ๋อปภต้องเป็นคน alert มานะทางนี้ต้องส่ง message ใครมีอำนาจในการส่งข้อความพอหลังจากเชิญสื่อมวลชนออกไปแล้วเนี่ยเราก็ได้คุยกันในรายละเอียดทั้งหมด ว่าต้องทำอย่างไรใครเป็นคนดีไซน์ในเรื่องของข้อความและ ข้อปฏิบัติตัวล่ะต้องทำอย่างไรอยู่ตึกสูงทำอย่างไรอยู่บ้านธรรมดาทำอย่างไรอันนี้ค่ะต้องมีการทบทวนข้อมูลใหม่ทั้งหมดนะคะเราก็เลยทำทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดโดยการที่ว่าต้อง set message ไว้เลยว่าเขียนแบบนี้ใส่ชื่อจังหวัดเข้าไปในอนาคตอย่างเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการที่ให้เกิด human error น้อยที่สุดหรือความผิดพลาดที่เกิดจากคนเนี่ยได้น้อยที่สุดเราต้องทำอย่างนั้นไว้เซตระบบดิจิตอลไว้ให้หมดเพื่อเมื่อเกิดเหตุการณ์คับขันจริงๆเนี่ยอาศัยแค่กดตึกแล้วส่งได้เลย หรือพิมพ์แค่นิดเดียวว่าจังหวัดเวลาอะไรนิดหน่อยเท่านั้นเองเพื่อจะเป็นการที่ออกได้เร็วและเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์และถูกต้องทันทีนะคะอันนี้ก็ได้เตรียมหลังบ้านหมดแล้วแล้วก็ cell broadcast ที่พี่น้องประชาชนถามถึงเนี่ยคนก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วมาแล้วมันดีกว่าอันนี้ยังไงคือมันสามารถส่งไปในหมายเลขได้เยอะมากๆโดยที่ว่าส่งตรงได้เลยสมมติว่าปภเป็นคนถือ cell broadcast ใช่ไหมคะจากมหาดไทย พิมพ์ข้อความปุ๊บกระจายคนเบอร์ได้เป็นล้านๆเลย อย่างเงี้ยค่ะส่งอย่างรวดเร็วและ มือถือเราที่ปิดเสียงอยู่อันนี้แหละที่จะมาที่จะช่วยว่าเราปิดเสียงมือถืออยู่ก็ตามเนี่ยโทรศัพท์จะต้องดังขึ้นมาเลยว่าเกิดเหตุการณ์อันตรายทุกคนต้องไปอยู่ตรงไหนทุกคนต้องทำตัวอย่างไร อันนี้ค่ะ cell broadcast จะทำหน้าที่นี้กระจาย message กระจายข้อความได้อย่างรวดเร็วเป็นเป็นปริมาณมากในเวลาอันสั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ได้ลงทุนเรียบร้อยแล้วจ่ายสัญญาเรียบร้อยมันก็มีไทม์ไลน์ว่าจะมาเดือนกรกฎาคมก็คุยกันบอกว่าอาจจะปลายกรกฎาคมหรือไปตรงต้นสิงหาดิฉันก็ย้ำเลยค่ะกับท่านรองนายกนะคะว่าไม่ได้นะคะกรกฎาคมถึงไปปลายสิงหาเนี่ยนานเกินไป เราพูดว่ากรกฎาคมก็คือกรกฎาคมและอยากให้อยู่ภายในต้นเดือนหรือกลางเดือนอันนี้ก็เร่งไปสุดฝีมือนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากรอเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าโอเคเราตามสัญญากันมาเนี่ยกรกฎาคมเพราะฉะนั้นก็พยายามไม่ให้ดีเลย์เด็ดขาดอันนี้ก็กำชับกับทีมงานทั้งหมดค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็มีการทดสอบระบบกันอยู่ว่าและถ้ายังไม่มาล่ะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกทำอย่างไรเรื่องของ message ของทุกอย่างเนี่ยตัวดิฉันเองก็ได้จัดการเรื่องนี้หมดแล้วค่ะเรียกผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการคือใคร คนที่เป็นเจ้าของค่ายมือถือต่างๆคนที่เป็นผู้บริหารค่ายมือถือต่างๆนะคะผ่านกับกสทชปภด้วยมาคุยกันซิว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกใครทำอะไรเพราะก็ยอมรับเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย ทุกคนงงว่าตัวเองมีสิทธิ์ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้กฎหมายก็ละเอียดขึ้นนะคะก็กลัวว่าถ้าเราแอคอะไรไปในบทบาทที่ไม่ใช่ของเราจะถูกฟ้องอันนี้ก็ต้องเห็นใจไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเองที่เป็นเอกชนเนี่ย เขาก็ไม่ทราบว่าอ้าวมันเป็นเรื่องของรัฐบาลต้องแจ้งนี่นา บริษัทแบบค่ายมือถือเนี่ยค่ะจะสามารถเป็นคนแจ้งได้หรือไม่เขาก็กลัวโดนฟ้องเช่นกันอันนี้เป็นเรื่องปกติมากซึ่งพอตัวดิฉันได้เรียกมาคุยกันหมดทุกฝ่ายก็เข้าใจตรงกันแล้วว่าใครทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ตามนะคะเราก็จะมีระบบที่รับรองเรื่องพวกนี้แล้วก็จะบอกพี่น้องประชาชนได้ทันเวลานะคะอันนี้คือก่อนกรกฎาคมแต่ว่าถ้ากรกฎาคมมาปุ๊บเนี่ย cert broadcast ปุ๊บเนี่ยจะเป็นอะไรที่แม่นยำและรวดเร็วขึ้นอีก หลังจากที่พอได้คุยกับทีมงานทั้งหมดนะคะก็คุยกับกรมโยธาด้วยก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะทราบได้อย่างไร คำตอบที่แท้จริงเหตุผลที่แท้จริงของตึกถล่มตึกสตงทุกคนทราบอยู่แล้วก็พอเรียกมาคุยเนี่ยเราก็มีเรื่องของการให้เขามาทำเรื่องของตึกนะคะเพื่อดูว่าจะเกิดเกิดอะไรขึ้นกับตึกบ้างคนที่จะมาทำเรื่องตึกจำลองเหตุการณ์เนี่ยก็จะมีสี่สถาบันบวกกับหนึ่งกรมโยธาเพราะว่าจะได้ให้ทุกคนต่างทำของตัวเองนะคะแล้วมาเทียบข้อมูลกันเพื่อหาข้อมูลที่แท้จริงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรถล่มได้อย่างไรตึกเดียวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาประมาณเก้าสิบวันก็ใจร้อนรู้สึกว่าเก้าสิบวันนานนะคะแต่ว่าทางทีมกรมโยธาบอกว่าเออท่านนายกครับจริงๆแล้วปกติใช้เวลาสองปี <laughs> ก็ตกใจคำตอบนิดนึงว่าสองปี ไม่ได้นะคะสองปีไม่ได้นะคะเพราะจริงๆแล้วเราเห็นเลยว่าถ้าประเทศไทยไม่มีคำตอบเรื่องนี้ ไม่ทราบว่าตรงไหนเป็นจุดที่พลาด อันนี้เรื่องใหญ่ โอ้โหตึกถล่มทั้งตึกมีคนเสียชีวิตมากมาย ไม่มีคำตอบหรอ อันนี้ตัวดิฉันเอง ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะคะ รับไม่ได้กับเรื่องนี้รับไม่ได้ว่าจะไม่มีคำตอบในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ตัวดิฉันเองตามอย่างใกล้ชิดก็ได้กำชับไปแล้วค่ะกับทั้งตำรวจทั้ง ดี เอส ไอ ว่าถ้าในกระบวนการเซ็นต่างๆมันผิดตั้งแต่การ approve การอนุญาต ก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วยังไม่ต้องพูดเรื่องตึกถล่มเลยการออกแบบออกมาเนี่ยการตั้งนู่นนี่นั่นในตึกเนี่ย condition ของมันนะคะ ถูกหรือยัง ถ้ามันผิดแล้วมันก็คือการผิด ยังไม่ต้องพูดถึงตึกตึกถล่มด้วยซ้ำอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำอยู่และแน่นอนว่าในในเรื่องของตึกอื่นๆนะคะที่ที่เกี่ยวข้องดิฉันก็ให้การตรวจสอบแล้วก็การเช็คเช่นกันนะคะก็อยากให้มันมีพื้นฐานที่เป็นมาตรฐานที่ดีของของประเทศเราแล้วก็ตึกที่สร้างในในกทมเนี่ยด้วย regulation ของมันด้วยด้วยด้วยข้อจำกัดด้วยกฎของเขาเนี่ยสามารถรองรับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตึกอื่นๆที่ไม่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้ว requirement คือข้อข้อต่างๆที่ต้องสร้างตึกเนี่ยมันมีอยู่แล้วว่าต้องรองรับ แผ่นดินไหวได้กี่ริกเตอร์ริกเตอร์มันมีอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เห็นเห็นได้ว่าจะมีแค่ตึกเดียวที่ถล่มนะคะ พอเกิดเหตุการณ์ที่ตึกถล่มเนี่ยดิฉันก็ได้ไปที่ไซต์งานหลายวันนะคะไปก็มีวันหนึ่ง มี ญาติ ของของตอนนั้นยังเป็นคนที่สูญหายอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่าคนไหนยังไงแต่ว่าเขาเขามาเนี่ยเขาเขาเป็นคนเมียนมาก็มากับอีกคนนึงที่เป็นเมียนมาเหมือนกันแต่เหมือนพูดไทยได้ก็มาแปลอะไรเงี้ยค่ะ เดินเข้ามาเนี่ยคุกเข่าฉันก็ตัวโอ้ไม่ต้องคุกเข่าแล้วเขาก็ยกมือไหว้ แล้วบอกว่าช่วยช่วยเขาด้วยช่วยคนเมียนมาด้วยเขาเขาเกิดเหตุการณ์แบบ ไม่ทราบว่าคนในครอบครัวหายไปอ่ะ ในประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศของเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาจะได้รับความช่วยเหลือนั้นไหมดิฉันเข้าใจนะว่าเขาคงไม่ไม่มั่นใจว่าแบบเอ๊ะนี่มันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศของเราประเทศนี้จะช่วยเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเผอิญพอดิฉันไปตรงนั้นเป็นนายกเนี่ยเขาก็เลยรีบวิ่งเข้ามาเพื่อจะแบบเหมือนเหมือนขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ย ก็เออ จริงๆรู้สึกแบบสงสารมากนะก็ก็ก็จับเพิ่งมาแล้วบอกว่า บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องคุกเข่านะคะบอกว่าเรารัฐบาลช่วยเต็มที่แน่นอน แล้วบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนเมียนมาคนไทยทุกคนก็คือคน เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องช่วยอย่างสุดความสามารถดิฉันก็เลยบอกเขาว่าตัวดิฉันเองจะช่วยอย่างสุดความสามารถแล้วเขาก็เลยเขาก็เลยไหว้อีกรอบหนึ่งนะคะก็ก็ก็เป็นเหตุการณ์ที่รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระทบกระเทือนจิตใจนิดนึงเพราะว่า เขาก็เขาคงรออันนั้นมันเป็นแค่วันแรกๆเองวันที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังมีความหวังอยู่แล้วก็อยากให้อยากให้เอ่อช่วย เพราะว่าเขาพูดด้วยว่าญาติเขาแล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้องก็คือคงเป็นคนที่ทำงานที่ที่มาด้วยกันทั้งทั้งทั้งกลุ่มนะคะ ก็ก็บอกเขาไปว่าแน่นอนว่าเต็มที่นะคะแล้วจริงๆทุกวันนี้ ในการหาหรือในการระบุตัวตนเนี่ยก็ยังก็ยังทำอยู่อย่างเต็มที่เช่นกันนะคะก็ก็ก็เต็มความสามารถพอทางทางท่านผู้ว่ากรุงเทพเองเนี่ย ก็จะอยู่หน้างานเป็นเป็นเป็นผู้รับผิดชอบตรงนะคะ ตอนนี้ก็ได้จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็พยายามจะเคลียร์เรื่องไซต์งานให้หมดคิดว่าน่าจะใกล้จบมากแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้ที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้อัดคลิปเนี่ยปลายเดือนเอ่อเมษาละ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในไม่ไม่ไม่เกินสักอาทิตย์หนึ่งไซต์งานน่าจะเคลียร์จนจนครบหมดนะคะก็ก็เต็มที่เรื่องนี้เพื่อให้ เคสนี้จบไปอย่างอย่างอย่างที่ผู้เสียชีวิตหรือว่าญาติได้นำได้นำร่างนะคะกลับไปทำพิธีที่ตัวเอง นับถือศรัทธาอะไรเงี้ยค่ะแต่ครั้งต่อไปเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกเนี่ยค่ะแผ่นดินไหวซึ่งแน่นอนว่าแผ่นดินไหวเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้แต่ว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกเนี่ยรัฐบาลได้รองรับไว้หมดแล้วค่ะว่าจะทำอย่างไรพี่น้องประชาชนจะต้อง มีขั้นตอนในการแจ้งเหตุได้อย่างไรมีขั้นตอนในการเอาตัวรอดรักษาชีวิตของตัวเองได้อย่างไรอันนี้รัฐบาลเตรียมพร้อมทั้งหมดทุกระบบถูกจัดการถูกวางแผนอย่างดีนะคะแล้วก็รัดกุม เรื่องภาษีนะคะ tariff นะคะที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะหลังจากได้รับตำแหน่งขึ้นมาเนี่ยก็เขย่า ทั้งโลกนะคะ อันนี้ไม่ใช่เขย่าแค่ประเทศเราเขย่าทั้งโลกเลย เราได้ปรึกษากับทีมของที่บ้านพิษณุโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เก่งๆทางกฎหมายทางเศรษฐกิจนะคะ ทางระหว่างประเทศ ทางคนที่เก่งในเรื่องของอเมริกา จะบอกว่ากลุ่มที่คุยเนี่ยคุยมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว แต่มาตั้งกลุ่มที่เป็นเรื่องของรับเรื่องการค้าอเมริกาโดยตรงเนี่ยรู้สึกว่าจะเซ็นตอนเดือนมกราก่อนที่ทรัมป์จะจะสาบานตนนะคะ ก็อันนี้เนี่ยเราเตรียมมาตลอด เตรียมแม้กระทั่ง detail เล็กๆ เช่นสินค้าเกษตรที่เราส่งออกหรือเรานำเข้าจากอเมริกาเนี่ยเป็นยังไง เราเก็บภาษีเขาเท่าไหร่ เขาเก็บภาษีเราเท่าไหร่ เรามีกฎมีข้ออะไรบ้างที่จะช่วยเรื่องนี้ได้ support ผู้ประกอบการยังไง ทำไมเราถึงคิดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าการที่เราคนไทยเนี่ยไปทำธุรกิจที่นั่นเนี่ยก็แปลว่าเราก็คิดว่าเขาจะดูเรื่องดุลการค้าทั้งหมด เราไปลงของเขาเนี่ยเราจะขยายใหญ่ขึ้นได้ไหม สมมติว่ามีนายเอไปลงทุนโรงงานปลากระป๋อง แล้วเราอยากจะบอกว่าอยากจะขยายให้เขาเนี่ยแต่เขาบอกโอ้ทุนเขาก็จำกัดแล้วมันแค่นี้ แต่ว่าถ้ารัฐเองจะต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ เราก็ไม่รู้จะเอา product อะไรไปลงใช่ไหมคะ แต่ว่านาย เอ เนี่ยเขาไปลงไว้แล้ว ลงโรงงานแล้วมีคนแล้ว มี product แล้ว วางขายแล้วเนี่ย เราจะไปเพิ่มทุนเขาได้ไหม นี่ค่ะ นี่คือนี่คือสิ่งที่ฉันคิดว่ามันเป็นทางรัฐอะเราไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ เราไม่ต้องนับตั้งแต่ศูนย์ด้วยซ้ำว่าไปหาว่าอะไรตรงไหนราคาเท่าไหร่ยังไง เรามีคนไทยตั้งหลายคนที่เก่งแล้วไปลงทุนอยู่แล้ว รัฐ support อะไรได้บ้าง อันนี้เราก็มองแบบนั้นนะคะ ในภาคของธุรกิจของผู้ประกอบการ ภาคอุตสาหกรรมเองเรา import อะไรมาบ้าง export อะไรไปบ้าง ดูว่าสินค้าไหนจำเป็น และบางอันน่ะพูดจริงๆว่าดิฉันเองก็ไปดูให้ให้ทางทางทีมที่เขาดูให้นะ ดูเรื่องภาษีทั้งหมด โอ้บางทีเราก็เก็บเขาฉ่ำใช้ได้เลยค่ะ เก็บแพง เราเก็บภาษีเขาแพงใช้ได้ ซึ่งเก็บแพงจากประเทศเขาเท่านั้นนะ ประเทศอื่นถูกกว่าอะไรเงี้ยค่ะ มันมีความแบบว่า พอถ้าเราไม่ได้เซ็นสัญญา เอฟ ที เอ เราก็จะมีการสินค้าบางอันที่มันแพงเกิน หรือว่าบางอันก็โอ๊ยเข้ามาอย่างมันมันมันไม่ได้มีมาตรฐานมีมีหลักการมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าจะพร้อมอะไรจะพร้อมปรับได้บ้าง อันนี้เราก็คุยกับภาคเอกชนด้วยนะคะว่าถ้ารัฐบาลจะปรับแบบนี้ เอกชนที่ทำงานเกี่ยวกับสินค้านั้นๆโอเคหรือไม่ เราเราเราได้คุยกันถึง layer ที่ว่าลึกลึกอย่างนั้นเลยนะคะ เราก็คุยกับประเทศของอาเซียนด้วยในกลุ่มอาเซียน ดิฉันเองได้มีโอกาสคุยกับท่านนายกของมาเลเซีย ท่านอันวา คุยของกับนายกของกัมพูชานะคะ ทางฮุนมาเน็ต ก็คุยว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ก็อย่างที่เคยพูดไปในหลายๆสัมภาษณ์นะคะว่าเราก็มารวมพลังอาเซียนกันนี่แหละ ขายความ unique ของเรา ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ทรัพยากรคน แล้วก็ลองมาจับกับเพื่อนในอาเซียนสิว่าเราเกิดพลังอันยิ่งใหญ่ได้ไหม เพราะจริงๆถ้าอาเซียนรวมกันเนี่ยมันเกิดพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นค่ะ เพราะว่าแค่ประชากรในกลุ่มอาเซียนเนี่ยมีประมาณหกร้อยล้านคนแล้ว ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบของประชากรโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือพลังอันยิ่งใหญ่ แล้วมีอำนาจต่อรองเพิ่มขึ้น ทุกคนในประเทศอาเซียนก็เห็นด้วยว่า อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากทำร่วมกันนะคะ และประเทศในกลุ่มอาเซียนเองก็เป็นมิตรกันอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเกิดการประชุมในกรอบของอาเซียนเองเราก็มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็มองไปถึงอนาคตที่จะ สนับสนุนกันได้เพิ่มมากขึ้นด้วย ยู เอส ที อาร์ เองไม่ว่าจะคือเป็นเป็นตัวแทนการค้าของอเมริกานะคะ ได้คุยกันตลอดว่า requirement ของอเมริกาต้องการอะไร จากประเทศไทยนะคะ เราก็พยายามปรับหมดว่าจะเอายังไงเจรจาต่อรองให้เกิดความคุ้มค่าเกิดการวินวินทั้งสองฝ่าย ที่บางทีเนี่ยสัมภาษณ์ไม่ชัดเจนหรือพูดอะไรออกไปไม่ได้เนี่ยต้องขอทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนิดนึงว่า สมมุติเราเรากำลังดีลกันอยู่เหมือนที่อย่างที่คนไทยชอบพูดดีลลับใช่ไหมคะ อันนี้ก็ประมาณนั้นก็ได้นะคะ เหมือนว่าคุยในเรื่องของ detail กันอยู่ว่าดีลลับเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มีความยืดหยุ่นอะไรกันได้บ้าง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปิดเผยว่า อ๋อ เรากำลังดีลสินค้าตัวนี้อยู่ เราดีลเรื่องนั้นอยู่ เพื่อที่จะได้แบบอ้าว ประเทศอื่นก็ได้ยินหมด ตัวอเมริกาเองเขาต้องมีทุกประเทศทั่วโลกมาต่อรองกับเขาอะ ถ้าเขาเปิดเผยเฉลยว่าประเทศนั้นประเทศนี้จะทำอะไรได้บ้าง แน่นอนว่าต้องถูกเปรียบเทียบแน่นอน อ้าวแล้วประเทศฉันไม่ได้เหรอ ประเทศเธอยังไง โควต้ายังไง มันจะเกิดความวุ่นวายกว่านี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกประเทศรวมถึงประเทศไทยต้องมีการดิวลับอยู่แล้วค่ะ ดิวลับนี่ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นการมีมารยาทให้กับทุกๆประเทศด้วยซ้ำให้เกียรติกันทุกๆประเทศว่าอ่ะเราคุยของเราไปก่อนนะ อย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ เพื่อที่จะต่อรองอะไรได้บ้าง อนาคตเรามีอะไรแลกเปลี่ยนกับเขาได้บ้างนะคะ อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญว่าเราต้องดิวแบบนี้ ทุกประเทศเขาก็ดิวแบบนี้ ไม่มีใครออกมาพูดเสียงดังเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าความรวดเร็วเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวกำหนดเราต้องรวดเร็ว แต่ว่าต้องแม่นยำเราต้องแม่นยำในการต่อรองในการคุย รวดเร็วเนี่ยเราดู track ของ time ของเวลาว่าเรายังอยู่ใน track ของเวลานะ ซึ่งเราไม่ได้หลุดไปกรอบแน่นอน เราเราก็จะเห็นแล้วว่าเวลาที่เขาคุยมาทั้งหมดเรื่องภาษีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เห็นอยู่ตลอดนะคะว่าสหรัฐปรับอันนี้กับประเทศนั้น อันนี้กับประเทศนี้มีตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอดูอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าในกระเป๋าเราอะตุนไว้มากมายแล้ว อันนี้ก็ขอให้ทุกคนสบายใจในเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยการเจรจาแบบไม่ official ไม่เป็นทางการ มีอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่เคยขาดหายไปเลยค่ะ ดิฉันเองได้อัปเดตกับทางท่านรองพิชัยอยู่สม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเองก็ขอให้พี่น้อง ประชาชนทุกคนสบายใจว่าเรื่องนี้รัฐบาลคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมอย่างหนักแน่นจนถึงวันที่เราได้สามารถได้เจรจาต่อรองค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เรื่องของ Moody's นะคะ สดๆร้อนๆเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้น่าจะช่วงประมาณ สี่ห้า โมงดิฉันกำลังกลับมาจากนครพนมพอดีนะคะ ก็เอ่อก็เห็นเห็นเห็นในโซเชียลแหละว่าทุกคนบอกโอ้ยเราความน่าเชื่อถือของเมืองไทยมันลดลงไหมยังไงยังไง ขออธิบายก่อนว่า Moody's เนี่ยเขาทำอะไรนะคะ ที่เขาออกมาเนี่ยเป็น outlook เป็นมุมมองที่มีต่อประเทศไทย ไม่ใช่เครดิตของประเทศไทยนะคะ อันนี้ต่างกัน มุมมองว่าตอนนี้เนี่ยของไทยเนี่ยเมื่อก่อนเป็น stable ตอนนี้เป็น negative คือโอกาสในการที่จะขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยเขามองว่าจะลดลง เพราะว่ามีตัวแปรของมุมมองที่เพิ่มมากขึ้น นั่นคือเรื่องของกำแพงภาษีกับทรัมป์ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็ยังไม่ได้เกิดการตกลงที่เป็นคำตอบสุดท้ายของแต่ละประเทศกัน เพราะให้เวลาหน้าต่างมา เก้าสิบ วันนะคะ อันนี้ก็ก็ทุกทุกประเทศเนี่ยก็จะก็จะโดนแบบนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าเครดิตของประเทศไทยน่าเชื่อถือน้อยลง อันนี้คนละเรื่องกันนะ ซึ่งถามว่ารัฐบาล เอ่อทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ เรารับฟังค่ะว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แต่ว่าเรื่องการผลักดันเศรษฐกิจเป็นต่อไปแน่นอน ไม่มีการโฮนะคะ ก่อนหน้านี้เรามีการหาเงินใหม่ไม่ว่าจะเป็นจากการลงทุนนะคะ ในเรื่องของพวกเซมิคอนดักเตอร์เรื่องของดิจิทัลต่างๆที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Google เองเป็น TikTok เป็น Microsoft มากมายที่เรานำเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย เราเราเซ็นสัญญาแล้วนะคะว่าเซ็นสัญญาก็ต้องรออีกใช่ไหมอะไรจะเข้ามาบ้างการเซ็นสัญญาเนี่ยพอเรามีการเซ็นสัญญาแบบนี้ มันต้องมีการตั้งบริษัทเกิดขึ้น การตั้งบริษัทเกิดขึ้นก็คือการเอาเงินเข้ามา นั่นแหละ แล้วก็คือการเปิดประตูให้รู้ว่าทั่วโลกเนี่ยกำลังมองว่าประเทศไทยมีโอกาสของการลงทุนเพิ่มมากขึ้น ก็เลยอยากอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเป็นประมาณนี้อยู่ ที่เคยพูดถึง Entertainment Complex เงินใหม่ที่เข้ามาประการแรกก่อน เงินนี้ไม่ใช่เงินจากรัฐบาล ไม่ใช่เงินของภาษีพี่น้องประชาชน เป็นเงินของเอกชนที่จะมาลงทุนก้อนใหญ่ในประเทศเรา เงินลงทุนของต่างชาติที่จะมาโคกัน ซึ่งการลงทุนเหล่านี้เนี่ยทำให้รัฐสามารถเก็บภาษีได้เพิ่ม เงินเหล่านี้เนี่ยที่เข้ามาจะเอามาหมุนเวียนการเก็บภาษี คนที่เล่นคาสิโนนะคะ อย่างที่เราจะสร้าง Entertainment Complex เนี่ยถ้าโมเดลรูปแบบของประเทศอื่นๆ เราเนี่ยจะทำตามโมเดลของสิงคโปร์ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือทาง ยู เอ อี เองเนี่ยเขาก็เอารูปแบบของสิงคโปร์มาเช่นกัน ถามว่าทำไมทำไมไม่ทำอย่างเวกัสล่ะลาสเวกัสนะที่ทุกคนนิยมกันเนี่ยอันนั้นเนี่ยเขาไปตั้งแยกเลย แล้วก็เป็นคาสิโนทั้งหมด เราก็ไม่อยากมองเป็นมุมว่าเเราจะทำเป็นสถานสถานที่คาสิโนโดยโดยเน้นย้ำว่าเป็นคาสิโนเท่านั้นเนี่ยเราอยากทำเป็น Entertainment Complex คือมีสถานที่จัดงานจัดคอนเสิร์ตมีโรงแรมที่บอกว่าสถานที่จัดงานเนี่ยอยากทำเป็น indoor ประเทศเราร้อนนะคะโชคดีเข้าเมษายิ่งร้อนกันมาใหญ่ เรายังไม่มีสถานที่จัดคอนเสิร์ต indoor แบบดีๆ แล้วปริมาณของคนที่เข้าเนี่ยก็ไม่ได้มากพอด้วย อย่างสนามจัดงานของเราเนี่ยก็มีอยู่แล้วเช่นสนามของราชมังนะสร้างมาตั้งแต่ปี สี่หนึ่ง สี่สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนานมากแล้วนะคะแล้วก็เป็นเป็นสนาม outdoor และอย่างคาสิโนเองเนี่ยค่ะมันมีมาตรฐานสากลโลกอยู่แล้วมันต้องเป็น responsible gambling คือพนันอย่างมีความรับผิดชอบอย่างมีกฎเกณฑ์มีขั้นตอนว่าไม่ใช่เอะอะใครคิดว่าวันนี้ฉันอยากถูกรางวัลที่หนึ่งเดินเข้าไปแล้วได้สามสิบล้านออกมาไม่ใช่นะคะต้องเข้าไปอย่างที่ว่าเรา สามารถเช็คประวัติได้รู้ว่าใครเป็นใครมีประวัติมาไหมอาชญากรรมนั้นนี้เป็น criminal ไปเลยหรือเปล่าทราบหมดของทุกๆประเทศทั่วโลกที่ที่มา ประวัติต้องมีทรัพย์สินต้องมีแต่ว่าก็ต้องสื่อสารกันนิดนึงว่าบางทีประเด็นการเมืองมันก็เข้มข้นแล้วก็อยากจะตีเรื่องนี้ให้มันฉ่ำๆไปเลยให้มันถูกเข้าใจผิดไปเลยว่าโอ้โหต้องเกิดอบายมุขสุดๆแน่ที่ประเทศไทยค่ะซึ่งมัน มันไม่ใช่อะเนาะมันมันอย่างประเทศที่เขาพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดอย่างไกลไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์อเมริกาญี่ปุ่นเอ่อ ยู เอ อี ตอนนี้ที่เขากำลังจะเข้าเทรนด์โลกอันนี้หมดแล้วเนี่ยเพราะเขารู้ว่า sand sun sea ไม่พออีกต่อไป ต้องการ man-made ที่จะต้องเกิดขึ้นเราก็ไม่อยากให้ประเทศไทยต้องมานั่งเสียดายทีหลังอีกว่าประเทศไทยเรา ช้าไปอีกแล้วคิดว่าคนไทยหลายๆคนนะคะน่าจะได้ไป World Expo ที่โอซาก้าเนาะ เกาะนั่นแหละที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นั้นอันนั้นแหละค่ะหลังจาก World Expo จบปุ๊บเขาก็เอาออกหมดเคลียร์หมดแล้วทำตรงนั้นเลยค่ะเป็น Entertainment Complex นี่แหละคือ man made มันจะเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นแล้วอีกห้าปีสองพันสามสิบที่เราไปเห็นของเมืองนอกแล้วบอกว่าเมื่อไหร่ประเทศเราจะมีอ่ะทำไมบ้านเราไม่เห็นมีบ้างเลยอ่ะนี่แหละค่ะอันนี้คือโอกาสของเรานี่คือสิ่งที่เรากำลังจะสร้างให้มันเกิดขึ้นและทั้งหมดเนี่ยค่ะคือการจ้างงานคนไทยทั้งหมดและประเทศไทยค่ะการท่องเที่ยวจะไม่มีคำว่า low season เลยค่ะ เรามาถึงเรื่องที่เป็นเรื่องสดใสสดใสบ้างนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยได้รับโอกาสอะไรเพิ่มไปแล้วนะคะเราก็เพิ่งได้เปิดตัวเรื่องของ เอ่อ เอส เอ็ม แอล นะคะเป็นโครงการที่กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอันนี้แหละคือสิ่งที่เราพูดมาตลอดว่าเราอยากกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเพราะว่าท้องถิ่นแต่ละพื้นที่เนี่ยเขารู้ปัญหาของเขาดีที่สุดส่วนกลางบริหารเนี่ยควรจะเป็นฝ่ายที่ support แต่ท้องถิ่นเนี่ยเขาควรระบุปัญหาของเขาเอง เอส เอ็ม แอล คืออะไร คือโครงการในการให้กองทุน ให้คนในหมู่บ้าน มารวมตัวกันทำประชาคมทำประชาคมคืออะไร การโหวตค่ะว่าโครงการไหนที่ คนในหมู่บ้านของท่านอยากทำด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสมมติท่านเสนอมาสามอันโครงการ เอ บี ซี สามอันเนี่ยท่านก็โหวตกันเองเลยทำประชาคมว่า เอ บี ซี เนี่ยอะไรควรจะมาก่อนรัฐมีงบสนับสนุนให้ขนาด เอส เอ็ม แอล ขึ้นอยู่กับประชากร ว่ามีกี่คน สองแสน สามแสน สี่แสน ตามจำนวนประชากรนั้นนะคะแล้วก็สมมติว่าหมู่บ้านของท่านได้งบ สามแสน สามแสน เนี่ยอยากทำอะไรบางคนบอกว่าอยากได้เครื่องอัดฟาง แล้วมี Product หรือมีอะไรที่ออกจากสินค้าเกษตรเนี่ยเหลือเรามาใส่ในเครื่องอัดฟางทำเป็นฟางก้อนแล้วไปขายอะไรก็ตามพวกนี้ค่ะลงทุนเครื่องนี้ในราคา หนึ่งแสน บาทสมมตินะหมู่บ้านเราได้เงิน สามแสน ดิฉันจะซื้อสามเครื่องอ่ะได้หรือ ดิฉันซื้อเครื่องเดียวค่ะ อีกสองเครื่องอีกอีก สองแสน ทำอย่างอื่น ถ้าทำประชาคมกันแล้วคนในหมู่บ้านเห็นตรงกันได้เลย ทำเลยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐเนี่ยอยากจะกระจายอำนาจสู่ชุมชนจริงๆให้พี่น้องประชาชนได้คิดจริงๆว่าหมู่บ้านของเรากำลังต้องการอะไรหรือจะเอาไปดูในเรื่องของอุปโภคบริโภคก็ได้ในเรื่องของสาธารณูปโภคก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นโครงการอย่างเดียวเท่านั้นอาจจะคิดว่าหมู่บ้านฉันควรจะมีน้ำสะอาดได้เช่นกันนะคะโครงการนี้นะคะได้มีการ kick off ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะคะก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะคะได้เสนอโครงการเหล่านี้ผ่านกองทุนหมู่บ้านค่ะก็อย่าลืมว่าอะไรที่จะเกิดประโยชน์กับหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยก็ต้องออกมานำเสนอนะคะแล้วก็ support ไอเดียกันค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของทุนการศึกษานะคะ โอ ดอส ค่ะเมื่อวานก็เพิ่งมีมติครม.นะคะผ่านไป ในงบ ห้าพันสามร้อย ล้านนะคะเป็นการส่งเสริมการศึกษาให้กับน้องๆนะคะ คงเคยได้ยินกันมาจากหลายสื่อแล้วนะคะว่า โอ ดอส Summer Camp เนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องจั่วหัวไว้อย่างนี้เลยว่าโหลดแอปทางรัฐค่ะ และรีบสมัครนะคะเพราะว่ากำลังจะปิดแล้ว โอ ดอส Summer Camp คืออะไรก็จริงๆความคิดนี้นะคะก็มาจาก ตัวดิฉันที่คิดว่าการที่เราจะต้องแจกทุน ที่ค่อนข้างที่จะเป็นทุนที่เหมือนทุนทุนจบการศึกษาไปต่อปริญญาตรีในไม่ว่าจะไทยหรือต่างประเทศก็ตามนะคะ คิดว่ามันก็จะมีหนึ่งทุนใช่ไหมคะซึ่ง คนที่จะได้หนึ่งทุนนั้นก็คือเด็กที่สอบได้ที่หนึ่ง ซึ่งดิฉันก็มองว่าอย่างตัวดิฉันเองเนี้ยโอ้สอบที่หนึ่งไม่เคยเลยค่ะ <laughs> ไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าโอ้โหถ้าเราอยากไปเมืองนอกอยากมีโอกาสได้ไปสัมผัสวัฒนธรรมต่างๆไปสัมผัสประเทศ อื่นๆเนี่ย แล้วเราเป็นเด็กเรียนกลางๆเรามีสิทธิ์ได้ไปไหมอันนี้แหละค่ะคือการกระจายโอกาสให้เพิ่มมากขึ้นกับน้องๆอีกหลายๆคนที่ว่าอาจจะไม่ต้องสอบได้ที่หนึ่งแต่ว่าสามารถมีโอกาสในการที่จะได้ไปศึกษาในเมืองนอกเป็นระยะสั้นเป็นคอร์สซัมเมอร์ระยะสั้นๆนะคะอันนี้ก็กำลังจะปิดรับสมัครแล้วนะคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยโหลดแอปทางรัฐแล้วสมัครเลยนะคะมันจะมีบอกอยู่แล้วว่าต้องการอะไรยังไงบ้างเพราะเคยพูดไปในหลายเวทีเหมือนกันนะคะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาสมัครกันค่ะแล้วก็จะได้มีโอกาสหาประสบการณ์ใหม่ๆเปิดมุมมองใหม่ๆนะคะให้กับตัวเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ โอ ดอส Summer Camp อันนี้นะคะฟรี ไม่มีการเสียค่าเดินทางทั้งสิ้นเราทางรัฐก็จะจ่ายในเรื่องของค่าเดินทางนะค่าที่อยู่อาศัยค่าอาหารนะคะทุกอย่างครบเราไปแต่ตัวพร้อมกับใจที่เปิดกว้างนะคะไปดูว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขามีวัฒนธรรมอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็จะได้เปิดทำให้น้องๆเนี่ยมีแรงบันดาลใจให้สามารถกลับมาพัฒนาประเทศได้ต่อไปค่ะต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรายการนี้ค่ะพบกันใหม่ episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ